ละครชีวิตรัก มาเฟียลวงรักตอนที่แปด แม้จะบอกกับประภัสว่าเธอไม่คิดจะไปดูดำดูดียุทธนา แต่สิตางก็อดเป็นห่วงเขาไม่ได้อยู่ดี เธอจึงมาหายุทธนาที่บ้าน แต่พบว่าเขาอยู่กับผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งท่าทางสนิทสนมกันเกินกว่าจะเพิ่งรู้จักกัน พี่ไม่สบายอีกก็ไปบอกนิดได้นะคะ นิดจะมาดูแลเอง ถึงยังไงเราก็เป็นเพื่อนบ้านกัน นิดเต็มใจที่จะมาดูแลค่ะ ขอบคุณมากนะน้องนิดที่เอายาลดไข้มาให้พี่ ถ้าไม่ได้ยาของน้องนิดพี่ก็แย่เหมือนกัน และยังมาใจดีเอาข้าวต้มมาให้พี่อีก ก็พี่ไม่มีแฟน นิดก็ต้องมาดูแลสิคะ เราเป็นเพื่อนบ้านกันนี่นาก็ต้องมีน้ำใจให้กัน คนโสดนี่มันแย่นะ เวลาเจ็บป่วยก็ไม่มีใครดูแล นิดก็โสด พี่ก็โสด งั้นเรามา เฮ้ย พี่ไม่อยากโดนคดีพรากผู้เยาว์นะน้องนิด ไม่เอา อย่าหาคุกตารางมาให้พี่สิ จะบ้าเหรอ ไม่โดนหรอกนะ นิดอายุสิบแปดแล้ว บรรลุนิติภาวะแล้ว มีแฟนได้แม่อนุญาต พี่ยุทธเป็นแฟนกับนิดนะ น้องนิด ล้อพี่เล่นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่น นิดพูดจริงๆ เราเป็นแฟนกันนะ ไม่ได้หรอก พี่รักคนอื่นแล้ว ใคร พี่รักใคร ผู้หญิงที่เคยมาบ้านพี่สองสามครั้งน่ะเหรอ ใช่ พี่รักคนนั้นแหละ ถ้าเขารักพี่บ้าง มีใจตอบพี่บ้าง รู้ว่าพี่ไม่สบาย ป่านนี้ก็คงแจ้นมาแล้ว แต่เขาไม่มาแบบนี้ แสดงว่าเขาไม่รักไม่แคร์พี่ พี่ยุทธก็อย่าไปสนใจเลยนะ เขาก็อาจจะยังงอนพี่อยู่น่ะ งอนไม่งอน ถ้าเป็นนิด ถ้าแฟนไม่สบาย ยังไงนิดก็ต้องมา พี่คิดดูให้ดีๆนะ ระหว่างเขากับนิด ที่เอาใจใส่พี่ขนาดเนี้ย ใครมันน่าสนใจมากกว่ากัน นิดอยู่คุยกับยุทธนาอยู่ครู่ใหญ่จึงขอตัวกลับ สีตางจะหลบออกไป แต่เสียงฝีเท้านั่นทำให้ยุทธนาตกใจ ใครอ่ะ เออ คุณตาง ผมดีใจจังที่คุณมา นี่คุณเป็นห่วงผมใช่ไหม เปล่า แค่แวะมาดูว่าตายหรือยัง มีคนดูแลแล้วนี่ คงไม่ตายง่ายๆหรอก ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณตา น้องนิดกับผมไม่ได้เป็นอะไรกัน เขาเป็นเพื่อนบ้าน เห็นว่าผมไม่สบายก็เลยมาเยี่ยม ฉันจะกลับแล้ว ก็ปล่อยให้น้องเขาดูแลไปแล้วกัน ถ้าทางเอาอกเอาใจ น่าจะดูแลได้ดีกว่าฉัน คุณ คุณตาง อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งกลับ กินข้าวกับผมก่อนนะครับ ผมไม่สบาย กินอะไรก็ไม่อร่อย ถ้าคุณอยู่กินด้วย มันก็น่าจะดี ไม่ ฉันจะกลับแล้ว ฉันก็แค่แวะมาดู แต่ผมไม่สบายนะครับ จะไม่เห็นใจอยู่ดูแลผมสักหน่อยเหรอ ก็มีคนอยู่ดูแลแล้วนี่ เป็นอะไรก็โทรบอกข้างบ้านสิ เดี๋ยวก็คงแจ้งมาเองอะ ใครอยู่ดูแลผมก็ไม่เหมือนคุณ นะครับ คุณตา ผมปวดหัวมากจริงๆ ตัวผมก็ร้อนจีเลย ถ้าคุณตาไม่เชื่อ จับตัวผมดูก็ได้ มันร้อนจริงๆนะครับ ผมไม่ได้โกหก สิตางเองแม้จะโกรธจะงอนเขามากแค่ไหน แต่ก็ยอมอยู่เฝ้าเขาจนได้ เพราะเห็นว่าใบหน้าของเขาดูซีดๆ เหมือนคนป่วยหนัก คราวนี้เขาคงจะไม่ได้โกหกเธอ แกว่าอะไรนะไอ้ขาม แฟนพี่นะสิ ที่พี่ให้ผมตามไปสืบ ว่าทำไมหมู่นี้เขาถึงได้เปลี่ยนไปอ่ะ เขาไปหาไอ้ยุทธนา อะไรนะ ไปหาไอ้ยุทธนา ไอ้ยุทธนาพนักงานกระจอกกระจอกต๊อกต่อยของพีดีกรุ๊ปเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว ถ้าจะเลือกคนอื่น ฉันยังไม่หัวเสียขนาดนี้เลย ใช่พี่ ไปหาไอ้ยุทธนา ไอ้พนักงานกระจอกกระจอกของบริษัทนี่แหละ ผมก็งง แฟนพี่เนี่ยท่าทางจะพิศวาสคนจนนะ ใฝ่ต่ำจริงๆ เลือกใครไม่เลือก ไปเลือกไอ้ยุทธนา พนักงานเงินเดือนแค่หมื่นต้นๆเนี่ยนะ ที่เขาเอาใจออกห่างพี่ คงเพราะจะไปหาอยุธนาแหละพี่ ผมเห็นไปเฝ้ากัน เห็นหลายครั้งแล้วด้วย อีตาง คิดว่าจะทิ้งกูง่ายๆเหรอวะ ไม่มีทางหรอก ลงทุนมาขนาดนี้แล้ว แอมก็ยังไม่ได้แอมสักแอะ เงินน่ะก็ยังไม่ได้ ดูสิ นอกจากมันเล่นตัวแล้ว มันยังงกอีกต่างหาก พี่จะเอาไงอ่ะ มึงไปจัดการกับไอ้ยุทธนา เอาให้มันเลี้ยงไม่โตเลยนะเว้ย แล้วค่าใช้จ่ายอยากได้เท่าไหร่ ค่อยมาเบิก ได้เลยลูกพี่ แต่ค่าจ้างอ่ะ ให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะ จะเอาแค่หลักหมื่นต้นๆน่ะมันไม่ได้แล้ว เกิดเป็นคดีความขึ้นมา ผมอ่ะ ก็ต้องคุ้มค่าหน่อยนะพี่ ไม่ต้องห่วง ฉันมีเงินมากพอ คุณนิดน่ะเขาโอนเงินให้ข้าทุกวันแหละ คนเนี้ยน่าสนใจกว่าตั้งเยอะ แต่ยังไงฉันก็ยังอยากตกถังข้าวสารของนางสิตางอยู่ดี ไม่ต้องห่วงพี่ ผมจะจัดการให้ ไอ้ขามกับณัฐกรยิ้มเฮี้ยมให้กันนับวันความสัมพันธ์ระหว่างสิตางกับยุทธนาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณตาทำกับข้าวเก่งมากเลยนะครับ ทำทีไรผมกินหมดเกลี้ยงเลย ก็พอได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก ใครได้คุณตางเป็นเมียแล้วก็นับว่าเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลยล่ะครับ ไม่ต้องมาปากหวานไม่ขนาดนั้นหรอกนะ ให้ผมช่วยนะ ผมอยากช่วย ผมไม่อยากเอาเปรียบคุณน่ะ ไม่ต้องหรอก เก็บข้าวง่ายนิดเดียว ฉันทำเดี๋ยวเดียวก็เสร็จ ถ้าอยากจะช่วยแล้วก็ ช่วยเอาจานที่ฉันทำเปื้อนไว้ไปล้างก็แล้วกัน ได้ครับคุณตาง เดี๋ยวผมล้างจานเสร็จแล้วค่อยมากินอะไรอร่อยๆด้วยกัน เดี๋ยวฉันไปตักข้าวใส่จานรอแล้วกันนะ ได้เลยครับ ที่รัก บ้าอย่ามาพูดแบบนี้นะนายยุทธนา ฉันเป็นเจ้านายนะจะบอกให้ สิตางออกอาการยิ้มขัดเขิน ทั้งคู่ออกไปนั่งด้วยกัน แต่นิดก็มาขัดจังหวะจนได้ อุ๊ยตาย วันนี้มีแขกเหรอคะ พี่ยุทธ มีอะไรหรือเปล่าน้องนิด ก็แวะมาดูนะคะ เห็นว่าพี่ไม่สบาย ก็มาดูว่าเป็นลมเป็นแล้งไปหรือยัง ไม่คิดว่าวันนี้พี่จะมีแขก พี่สบายดีขึ้นมากแล้ว นี่แฟนพี่ ในยุทธนา เรื่องอะไรมาว่าฉันเป็นแฟน คุณตางช่วยผมก่อนครับ ชายหนุ่มกระซิบเสียงเบา และโมเมว่าสิตางเป็นแฟน นี่พี่ยุทธมีแฟนแล้วจริงๆเหรอ ใช่ นี่แฟนพี่ มีแฟนแล้วก็ไม่บอก นิดไม่อยู่ด้วยละ นิดาหงุดหงิดแล้วกลับบ้านไป สิตางจึงต่อว่า ทำไมนายต้องไปบอกเขาว่าเราเป็นแฟนกัน ถ้าไม่บอกน้องเขาก็ไม่ไปสิ มาเอาตัวฉันเป็นไม้กันหมาแบบนี้ได้ยังไง คุณก็อยากให้เขาไปไม่ใช่เหรอ เอาอะไรมาพูด อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ผมดูตาคุณก็รู้ คุณไม่อยากให้ผมกับน้องนิดเข้ามาใกล้ชิดกัน คีโตทำเป็นมาพูด ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับนายทั้งนั้นแหละ สิตางออกอาการขัดเขิน เพียงเท่านี้ยุทธนาก็มองออกว่าหญิงสาวเองก็มีใจให้กับเขาเช่นกัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน น้องนิดมีสองคนนะคะ นิดที่เป็นเพื่อนข้างบ้านของยุทธนาและนิดที่เป็นคู่รักใหม่ของณัฐกรค่ะ ไม่ต้องสับสนนะคะ